ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับทางช่องภูผานำโชคทุกๆท่านนะคะอ่ามื้อนี้นะคะ เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่38 นะคะ เป็นเสาร์ของวันที่ 17 นะคะ พฤษภาคม 2565 มาตามต่อแนวทางนะคะต่องวดเลยนะคะเนาะค่ะ พี่น้องแฟนคลับทางช่องเรียกร้องเขามาหลายอยากได้ 6 ตัวนะคะ มา 2 ตัวล่างของปูนะคะ เขาไปติดตามรับชมรับฟังแนวทางน้ำกันค่ะการนมัสการครับป
เออูจะเริ่มต้น
กราบนมัสการครับ
จะ จะเริ่มต้น
ค่ะหกตัวมา
ครับ
สองตัวล่าง
ค่ะหกตัวมาสองตัวล่างนะคะ
ตัวว่ามีอย่าไปซื้อใส่
อ๋อค่ะ
ทุกงวด ตัวว่ามี
อ่ะเดี๋ยวเขียนหกตัวมาสองตัวล่าง
มีตัวได้แน่ปู
นี่เด้
ห้าแปดหนึ่งเจ็ดสี่สองโอ้
เออนี่ มาสองตัวล่าง
ครับมาสองตัวล่าง
ค่ะแฟนคลับทางช่องเพิ่นอยากได้แล้วปู่อยากได้หกตัวมาสองตัวล่างแล้วเพิ่นไปจับ
เขาเจ้าจะได้ไปจับใส่เอานะปู FC เฮา
เออ นี่แหละ
เพิ่นยังได้หกตัวมาสองตัวล่างนี่แหละ
บ่พี่ดอกเนี่ย
ค่ะปู่
เขาเจ้าก็จะบ่เห็นเบิดอยู่บ่อนซุ่มเนี่ย
ค่ะ
เบิ่งเรื่อยๆลางคนก็สิว่ามันออกแล้วมาเขียนบ่แม่นต้อง
ครับ
ต้องเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะปู่เนาะ
เบิ่งไปเรื่อยๆมันสิต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ แล้วเจ็ดตัวล่ะปู่เจ็ดตัวมาสองตัวเดี๋ยวนะ
หกโอ้เจ็ดตัวมา
จากหกตัวได้แล้วค่ะปู่เขียนแล้วค่ะ
เขียนแล้ว
ค่ะ
โอ้จากล่มเนาะปูเนาะมันฝนสิมา
หมานบ่ค่ะ ปูปูหมานบ่
คือผู้ถือสองหนึ่งสองเนี่ย
ปูถึงหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
อืมปูได้อยู่ อันนี้เจ็ดตัวมาสองตัว
เออสองตัวเนี่ยนี่ยังคิดได้
โอ้วันที่ผ่านมามาแค่หนึ่งตัวเดียวเนาะปูเนาะ
มาหนึ่งตัวเดียวมันผิดแล้วนี่
อืม
อืม
ได้หนึ่งแต่แต่ว่าลักทิพย์มันบ่ผิดดอก
ค่ะ
อยู่นี่มีแปดว่งให้ก้อนนั่นนี่
ค่ะ
ลักทิพย์มันแปดตัวเดียว
อืม
เจ็ดตัวมาสองตัว
เท่าไดปูสองสี่หกแปดศูนย์ห้าสามสองสี่หกแปดศูนย์ห้าสามครับ อันนี้เป็นเลขเจ็ดตัว
เรียกบน เรียก
เจ็ด
มาสองตัว
บน
บน
บน แต่ว่าปูมักแปดเป็นบ่ครับ
แปดตัวเดียว
โอ้มักแปดตัวเดียว อืม
มันเขาอันชน
ลักสิบบนละปูสิบบน
นี่แหละ มาเขาอันตัวผู้ว่านั่นละรักอันมองรักที่มันเคย มันเคยมาก
ค่ะ สิบบนสิบล่างมาปู
นี่นี่นี่มาเข้าตัวนี้
อืม อันนี้เลขยังนี่ครับปู
บนแล้วล่ะนี่บนหลักสิบหลักหน่วยนี่นี่เด้
บน อันอันใดหลักสิบปู
นี่เด้ขึ้นที่แรก
หลักสิบ หลักสิบบนแปด
แปด เออนี่แหละหนึ่ง
อันนี้หลักหน่วยบ่คะนี่
เออหลักหน่วย
หลักหน่วยเจ็ดอ่ะหลักสิบบนแปด หลักหน่วยบนนะคะ เจ็ดนะคะ
เหนียวซุ่มนี่ไปใส่ศูนย์หนึ่งสองนี่ตัวมันออกว่าหัน
ครับ
เอามาใส่แปดนี่
เจ็ด
แปดหลักสิบอยู่แล้วนี่
ค่ะ
นี่นี่
อืม
อื ม
บางหันก็ห้าหกเจ็ดมันก็ไปหกไปล่างซะ
ค่ะ
ครับ
ศูนย์หนึ่งสองมัน
ค่ะ
ตัวใส่แปดแปดเจ็ดแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสอง
อืม อ๋อ นี่บอกที่ปูถือปูถือตัวนี้วะค่ะ
เออถึง
อืม
อ๋อ ปูถืออันนี้หลักสิบ
เออนี่
หลักสิบหนึ่งหลักหน่วยสองอ๋อ ปูถือหนึ่งสองตัวนี้
เออหนึ่งสองตัวนี้
อืมวันนี้อันแปดแปดเจ็ดมาได้บ่นี่ปูแปดเจ็ด
เนี่ย ได้ได้
อ๋อค่ะ
อาจจะมานำกันก็ได้
เออมาเป็นก็ได้ คือบางหันแหละหนึ่งสองดิ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับ
นี่ปูถือตรงนี้เด้อค่ะ พี่น้องจุดนี้นะคะ แต่ว่าปูเขียนให้สามตัวเก้าหนึ่งสองเนาะปูเนาะ
เออนี่เด้
แต่ว่าให้เป็นศูนย์หนึ่งสองค่ะ พี่น้องรัก
มันออกช่วย
รักร้อยพิษปู
<laughs> รอยพิษ
บ่สันเราสิได้สามตัวอยู่ค่ะ
นี่แหละ นี่นี่นี่ห้าก้อนกับสี่สองนี่
โอ้เอามาเป็นเอามาเป็นหลักร้อย
มันกัน
หลักสิบ
ค่ะเพราะว่าในงวดที่ผ่านในงวดที่ผ่านมาเลขของปูเขียนให้ชุดสามตัวกับเก้าหนึ่งสอง
แปดมาเป็นหลักสิบ แล้วจับมาใส่ตัวนี้มาปู
เออ
แปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสอง
เออนี่
ล่างเนี่ยปู
ล่างก็เจ็ดเนี่ยมาเจ็ด
ติดเจ็ดบ่
เออเจ็ดล่าง
เป็นลักยังค่ะปู
ลักทิพย์แล้วเจ็ดก็ได้
ลักสิบสิบล่างเจ็ดมันบ่ค่ะ
ล่างเจ็ดนะ
ลักหน่วยแล้วปูได้ยัง
ลักหน่วยกับซุ่มปูเขียนแล้วนั่นดิ
หลักหน่วยล่าง
นั่นแหละนี่นี่เจ็ดหนึ่งเจ็ด
หลักหน่วยล่างขึ้นมีหลายตัวเถอะปู
ยังเจ็ดสอง ยังวานยังวานปูมักนี่ก็นี่แหละนี่
อันนี้หลักสิบหลักหน่วยมีสองมีหนึ่ง
เออนี่แหละปูมักตัวนี้แหละเจ้าเขียนไว้ชื่อเรากัน
อดเด่นตัวใดนี่ปู
ปูบ้างนี้แล้ว
เจ็ดสองเจ็ดหนึ่ง
เออปู
เด่นสองกับหนึ่งมันว่าหลักหน่วย
เออเออนั่นแหละปูมักเท่านั้นแหละไม่เขียนไปให้ชื่อเราความผู้มักมันบ่
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เขียนไว้ให้พี่น้องแฟนคลับเบิ่งนะคะ เนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวสิเขียนให้เบิ่งนะคะ รายละเอียดนะคะ แต่ละโตเนาะพี่น้อง
มันเขารับสิบเกตหลายห้าง
อืมถ้า FC เพิ่นผู้เพิ่นเข้าใจเพิ่นก็บ่สับสนตัวเลขปู
นี่เบิ่งยัง
ครับ
เจ็ดนี่หลักสิบมันก็ได้
ค่ะปู
นี่ก็เจ็ดเขาเจ็ดนี่ก็เจ็ด
เนาะปูให้ฮอดสามตัวสองตัวแล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเขียนให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ
นะ เจ็ดนี่ก็เจ็ดหลักสิบมัน
รอสักครู่นะคะ
ครับ
พร้อมกันว่าคือกันนะนี่ก็ได้
ฟังปูอธิบายไปก่อนนะคะเนาะ
คือกันเจ็ดกันนะนี่ก็ได้ มันเขาเจ็ดหลายๆฮะ
แล้วรอบนี้อัน
เจ็ดคือกันนั่นก็
ครับเลขรอบนี้อันเลขวิ่งบนวิ่งล่างนี่ปูก็ได้แล้วแมันบอกครับ
ได้แล้วเลยนี่ละซุ่มนี่ละมีตัวนี้ละหอดมือ
ได้แล้วได้แล้ว
อืมอยู่นำกันนี่ละที่
ออกก็ได้อันเก่านี่ละ
แม่นเขา
เนี่ยนี่มัน
ครับ
หลักที่มัน
เลขงวดที่สิออกวันที่หนึ่งมิถุนายนนี่เป็นวันวันพุธเนาะปู่
เออนั่นแหละมันคือ
วันพุธ วิ่งบนนี่คือแปดเป็นบ่ปู่
อืมวิ่งบนรัก
วิ่งล่างนี่คือเจ็ด
แม่นละ
โอ
ลักที่มัน
้
ไปหาใส่กระแซวแล้วปู
ฮะมันบอกว่าแน่เนาะปู่เนาะหาแปดกับเจ็ดกอดข้อกันมากก็เป็นได้เห็นบ่
แปด กอดข้อกันมา
มันก็
เออ
คือหนึ่งกับสอง
เป็นสูตรที่ปูได้หนึ่งสองนั่นเด้
อืม
กอดข้อมาที่สองนี่เด้กอดข้อกันมาที่กับสอง
ครับ
มันมาจะทีบ่มีบ่มีอะไร
เป็นได้เนาะ ครับ
นั่นแหละ
เอาค่ะพี่น้องคะอันนี้เป็นนะคะรายละเอียดนะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ พี่น้อง
นี่เลยสูตรล่างเวทไว้สูตรล่างมามันจะเข้าเจ็ดเบิดสูตรล่าง
ครับ
นี่สูตรล่างเอาเจ็ดอย่างเดียวได้เจ็ดตัวเดียว วิ่งล่างเจ็ดบนแปดเท่านั้น
โอ้ล่ม
ลมนะคะเนาะเอาพี่น้องหกตัวมาสองตัวล่างนะคะ มีหานะคะ มีแปด มีหนึ่ง มีเจ็ด มีสี่ มีสองนะคะ เจ็ดตัวมาสองตัวบนนะคะ สองสี่หกแปดศูนย์หาสามแต่ปูมักแปดนะคะเนาะ หลักสิบบนแปดนะคะ หลักหน่วยบนเจ็ดนะคะ หลักสิบล่างนะคะเจ็ดหลักหน่วยล่างนะคะ ก็คือสองกับหนึ่งนะคะอ่าปูจับคู่ให้แล้วนะคะ เนาะก็คือวิ่งแปดบนนะคะ แล้วก็วิ่งล่างเจ็ดนะคะเนาะสำหรับเหล็กวิ่งนะคะ ปูเน้นตัวใดก็ปูได้ละสมุดตัวนี้
เอาแคปหน้าจอไว้เลยครับ FC เฮา
นี่แหละ
นะครับ เป็นแนวทางต่องวดของปู38 นะครับ
นี่แหละ
อันนี้เป็นปูเขียนไฮเดอร์นี่ค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ ตัวนี้
นี่แหละผู้ขีดไว้ทางใต้นี่แหละผู้มัก
อ๋อตัวมาก
ขีดทางใต้
ค่ะ
หลักร้อยแปด <laughs> หาแท้เอาไผมักไปเลยหลักร้อยมัน
โอ้ลักร้อยได้
อ
ผิดแล้วหั
แปด
ืม
นผิดแล้วหลักร้อย
ลักร้อยงวงกี่พิษเนาะปูประสันสิได้สามตัว
โอ้ยเสียดาย
เพราะว่าปูใหายเลขสามตัวพี่น้องเก้าหนึ่งสองออกศูนย์หนึ่งสองเสียดายเนาะปูเนาะแต่ปูกับมันอยู่เนาะค่ะมันสิบสองเนาะปูเนาะ
ผู้ใดสิบสอง
ค่ะ ปูเน้นตัวนี้เด้อแปดสาม
เออนั่นแหละขีดไว้ฮะ
แปดหก
ก็จบ เออ
แล้วก็แปดสองเนาะปูเนาะ
เออเนี่ย
ปูว่าตัวนี้แล้วพี่น้อง
ล่างเลยปู
นะกูก็มักนี่เดี๋ยวละเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งนี่แหละ
ล่าง เจ็ดสอง
เออนั่นแหละ
เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองว่าสันพี่น้อง
เออนั่นแหละ
อืม
เอาค่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะคะ
ครับแคปหน้าจอไว้ครับ FC เฮาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ
ค่ะ
พิจารณาจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 มิถุนา2565 นะครับงวดวันที่
อ่าค่ะ
1 เนาะ
เอาพี่น้องเตรียมแคปนะคะ เดี๋ยวสีซูมให้พี่น้องเบิ่งนะคะชัดเจน
อ่าฮอด ฮอดมือออกเทศตัวเก่าแล้วเฮ็ดคักแล้วอืม
ค่ะ เลขนะคะหกตัวมาสองตัวนะคะ เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวอันเอาแคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องคะ
หกตัวมาสองตัวล่างเจ็ดตัวมาสองตัวบนนะครับ
ค่ะ ชัดเจนนะคะ
เออ FC เฮา
เขียนชัดเจนนะคะ
เนี่ยบ่ทันพี่ดอกจะแค่ดอก
ค่ะ
เรียกล่างนั่น
ครับ FC ขอแนวทางจากปูนะครับตองวดเลยนะครับ
เอาค่ะพี่น้อง
เพราะว่าคอมเมนต์มาหลายนะครับ
ค่ะแคปหน้าจอนะคะเนาะทั้งเลขนะคะ ปล่อยตัวหวดเลยนะปูโอ้ปูถือสิบสองทีค่ะ เห็นอันเลขสามตัวปูมีอยู่เก่าหนึ่งสองแต่ว่าปูบริตัดสองตัวให้เนาะปู ค่ะหลังจากที่รับชมรับฟังแนวทางแล้วนะคะเนาะถ้ามาค่ะจอบคลิปนี้นะคะก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะเป็นเพียงแนวทางนะคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เก่าสิทธิ์หลุดถ้ามักถ้าชอบต่างๆบ่มักก็ปล่อยผ่านนะคะเนาะสำหรับพี่น้องที่อยากได้นะคะ
แปด
อยากได้หกตัวมาสองตัวล่างนะคะ พี่น้องก็แคปหน้าจอไว้นะคะ อยากได้เจ็ดตัวมาสองตัวบนก็แคปหน้าจอไว้นะคะ เนาะเขียนให้พี่น้องแบบชัดเจนแล้วนะคะ แล้วก็บนนะคะผู้ว่าคันผู้ใดมีทุนแน่ลูดไว้วิ่งไว้นะคะแปดนะคะ เนาะล่างก็คือวิ่งเจ็ดลูดเจ็ดได้เลยนะคะอันนี้คือปูฟันให้แล้วนะคะสำหรับสายวิ่งสายลูดนะคะ ปูก็ถือว่าให้ตองหวดเลยนะคะ เนาะรวดเร็วทันใจนะคะ พี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะถ้ามาค่ะจอกก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องให้ออกไปหาแนวทางตัวดีตัวเด็ดมาฝากตอนพี่น้องนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารแนวทางตัวดีตัวเด็ดจากทางช่องนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเนาะสวัสดีค่ะ